สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เป็นชาวโลกทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Missing Hiker ครับ ก็เป็นเกมที่มีน้องๆขอมากันในคอมเมนต์นะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นกัน ก็ถ้าใครมีเกมอะไรที่อยากให้เล่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็ในเรื่องเกมนี้นะครับ จะเกี่ยวกับเรานะครับ มีน้องชายที่เขาไปปีนเขา แต่ตอนนี้เขาหายตัวไป พวกเราก็เลยต้องไปตามหาเขา พวกเราผมต้องไปตามหาเขานะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย เพราะถ้าภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น อันไหนแปลได้ผมก็แปลนะ อันไหนแปลไม่ได้ผมจะใส่ซับไตเติลไว้ให้นะครับ โอเค ธันวาคมวันที่ 11 ปี 1994 น้องชายของฉัน อีธาน หายไปประมาณ 24 ชั่วโมงแล้ว เขาไปปีนเขาใกล้ๆกับThe Red Mountain แล้วเขาก็ไม่ได้กลับบ้านเลยเมื่อวานเขาไม่ได้กลับบ้าน ฉันก็เลยไปหาตำรวจท้องถิ่น พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่มีพวกอุปกรณ์เอาไว้ตามหานะครับ ก็คือของยังไม่พร้อมก็เลยตามหาไม่ได้ ดังนั้นฉันเลยต้องจัดการด้วยตัวเอง เพราะว้าว ขับรถนะครับ เพลงดีด้วย เกมดีครับ งั้น เห็นแบบนี้ผมเล่น Need for Speed มาก่อนนะ บอกเลย ดิฟมัน โอเค ตอนนี้เราลองไปเลย มีใครนั่งอยู่ข้างหลังไหม ผมกลัวนะ อ๋อ ปิดไฟรถนะ บึ้นบึ้น ถนนเปลี่ยวๆนะครับ รู้สึกเสียว เฮ้ย ป้ายอะไรอะ ระวัง โอเค ผมกลัวผีด้วย ผมก็เคยบอกไปแล้ว คลิปที่แล้วผมได้บอกไปแล้ว ผมเป็นคนขี้กลัวนะครับ ก็จะโดนจัมป์สกี่รอบ อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ แต่เพลงชิวๆอยู่ คงไม่มีอะไรมั้ง เลี้ยวขวาครับ ถ้าเพลงเงียบค่อยว่ากัน ดิฟได้ดิฟไปแล้ว ปั๊มน้ำมันนะครับ มีรถขับผ่านมาด้วย ชอบบรรยากาศนะ บรรยากาศดี บึ้น อะไรอ่ะ อ๋อ มีรถมา มีรถมา โอเค ฉันควรจอดที่ gas station จะไปถามคนในร้านนะว่าเห็นน้องชายเราบ้างหรือเปล่า จอดไหนอะ กด E เพื่อออกจากรถนะ โอเค ว้าว รถเราดูดีครับ ไปจี้ตูดเขาเลย รู้สึกกลัว ตึงตึง กระโดดได้ไหมไม่ได้ ถามคนในร้านนะครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ ผมกำลังตามหาน้องชายของผมเขาไปปีนเขาแถวๆนี้ เขาไม่ได้กลับเมื่อวานเขาไม่ได้กลับบ้านเลยคุณเห็นเขาไหม แล้วน้องชายของคุณหน้าตาเป็นไง เขามีผมสีน้ำตาลแล้วก็ค่อนข้างสูง แล้วเขาก็มีกระเป๋าสีเขียว ฉันขอคิดก่อนนะ อืมอืม อืมอ๋อใช่ใช่ฉันเห็นน้องชายของนาย เขามาที่นี่แล้วก็ซื้อของไปบ้าง พวกน้ำแล้วก็ขนมอะนะ นายกำลังหาเขางั้นเหรอ นายบอกตำรวจหรือยัง ใช่ผมบอกแล้วนะ แต่พวกเขาบอกว่า เขา นั่นแหละอุปกรณ์เขาไม่ยังไม่พร้อม ก็เลยไปตามหาไม่ได้ เขาบอกว่าเขาจะ เริ่มตามหาตอนที่เมื่อคนหายไปเกิน48ชั่วโมงนะครับแต่น้องเราหายไป24ชั่วโมง ตำรวจนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายแบบนี้นะ แฮนด์ฟูด โอเคที่ผมแปลไปได้อะเดี๋ยวผมใส่ซับไว้ ผู้คนคุยกันมากฉันได้ยินดูเหมือน ได้ยินเสียงกรีดร้องแล้วก็เสียงแปลกๆจากป่านะครับ ดังนั้นนายต้องระวังไว้ด้วยนะ โดยเฉพาะที่เดินทางไปตอนกลางคืนอ่ะ มันอันตราย มันมีถนนหลัง gas station นะ ไป ขับไปตรงนู้นมันจะพาไปที่ภูเขา พยายามอยู่บนถนนไว้มันน่าจะ มีสิ่งมีชีวิตอันตรายแถวนั้น ขอบคุณครับ ผมจะระวังไว้ ดูแลตัวเองด้วย โอเค ผมชอบภาพแนวนี้มากเลยเข้าไปได้ไหมไม่ได้ สวัสดีครับ ตกใจ นายต้องการอะไร ผมกำลังตามหาน้องชายของผมอ่ะเขาหายไประหว่างปีนเขาแถวเนี้ย ขอโทษขอโทษด้วยนะเพื่อนแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉันอ้าว ขอโทษครับ และนายก็ไม่ควรเดินเข้ามาหาผู้คนแบบนี้ โดยเฉพาะในแถวนี้ มันหมายความว่าไงอ่ะ เฮ้รู้ไหมว่า ฉันไปทำงานสายละตอนนี้ฉันต้องรีบ ฉันต้องการขนมแล้วก็เบียร์นะแล้วก็ขับกลับบ้าน ฉันไม่ได้อยู่ในมูดที่จะคุยกับผู้คนที่ฉันไม่รู้จัก โอเคผมเข้าใจขอโทษที่มารบกวนนะครับ คุย โอเคมีโอ้ ผมตกใจเสียงนี้ตลอดเลย นายกินอะไรโอเคเราจะไม่ยุ่งแล้วกัน วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ นะ ตึงตึง ขึ้นรถเหรอ ผมรู้สึกกลัวกับบรรยากาศมากเลยผมต้องเดินไปเหรอ เอาจริงเหรอ โอ้ my god ผมกลัว ช่วยฉันด้วย ผมกลัวมากเลย ผมปิดตาได้ไหม ผมเสียวอะ <laughs> ตอนนี้ขนลุกละผมขนลุกละ คนขี้กลัวมาเล่นอะไรแบบนี้คนเดียวนะ <laughs> ถ้ามีเพื่อนผมพอว่านะปกติเวลาเล่นเกมผีผมก็จะเข้า Discord แล้วก็คุยกับเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ต้องหาอะไรพูดหนึ่งสองสามสี่ พูดอะไรดี อย่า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  โอเคนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรก้อนหินใช่ไหมก้อนหินเนาะโอเคเนาะไม่มีใครตามหลังมาใช่ไหมนั่นคือไฟโอเคตรงที่เราจากมา ก้อนหินโอเค โอเค <laughs> โอ้ยผมขนลุกอีกแล้วพอหันมาข้างหลังผมในหัวคือแบบว่ามีคนเดินตามหลังอะไรแบบนั้นปิดไฟโอ้ โอ้ตรงนั้นมีเหมือนมีเป็นเต็นท์นะครับ หรือเปล่าอะไรอะมีไฟอะเต็นท์นะเต็นท์ เราต้องไปเหรอ ไม่ไปได้ไหม โอ้ยตกใจ มันดูเหมือนกับเต็นท์ของน้องชายนะฉันลองเข้าไปดูดีกว่าโอ้ย เกิดอะไรเสียงมัน <laughs> ขนลุกเลย ผมไม่รู้เสียงจะน่ากลัวขนาดนั้น ว้าวว้าวนายคือใครอ่ะนายทำให้ฉันกลัวนะโอ้ยผมกลัวมากกว่าอีก ฉันทำให้นายกลัวเหรอฉันกลัวใจกับไว้ นายต้องการอะไร ฉันว่านายไม่ใช่พวกว่าพวกน่ากลัวพวกครีปอะไรแบบนั้นนะครับ เฮ้ยฉันไม่ใช่อยู่แล้วฉันกำลังตามหาน้องชายนะ เขาไปปีนเขาอยู่แถวนี้ นายเห็นเขาไหม ไม่ฉันไม่เห็นเขา เดี๋ยวนะ You don't even know how he look like นายยังไม่รู้เลยว่าเขาหน้าตาเป็นไง อืม ก็จริงครับ รู้ไหมพวก ฉันก็แค่ผู้คนที่แบบว่าชอบปีนเขา แล้วก็นอนในเต็นท์นะ ฉันไม่เห็นใครแถวนี้เลย โอเค ฉันเข้าใจ นายจะเข้า ลึกเข้าไปในป่าอีกเหรอ นายจะเดินเข้าไปในป่าอีกเหรอ ใช่ ฉันต้องตาม ฉันต้องค้นหาแถวนี้ I hope I can find my brother ฉันหวังว่าจะเจอน้องชายของฉันประมาณนั้น อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ใส่ซับไว้โอเค แต่เมื่อคืนนี้ฉัน I had my tent a bit up north ก็คือเขาไป ตั้งเต็นท์แถวทิศเหนือแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากป่า โอ้ มันเสียงเหมือนกับเด็กกำลังร้องไห้แต่ฉันก็ไม่เห็นใคร มันทำให้ฉันกลัวมาก Maybe it's what cryptid อันนี้ไม่รู้นะ What do you carry แปลว่าอะไร carry อะไร เออหมายความว่าไง นายได้แบบว่าเอาของแบบสำหรับป้องกันตัวมาไหม นายไปถึงปืนเหรอ ไม่ งั้นนายไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรก นายไม่ควรอยู่ที่นี่ มันอันตรายเกินไปที่จะเข้าไป ในตอนกลางคืนด้วย ก็จริงอะตอนกลางคืน แต่ฉันจะไม่ห้ามนายหรอกนะ ถ้า ฉันจะไม่ห้ามนาย ฉันจะไปนอนแล้วด้วย แล้วทำไมมันต้องมีเสียง แบบตูม <laughs> อะไรแบบนั้นตอนที่ผมมาดูนี้ตกใจหมด แล้วก็อย่างสุดท้าย อย่ามา แบบว่าประมาณแอบมองที่เต็นท์อะไรแบบนั้น อย่าเดินเข้ามาเต็นท์ในตอนกลางคืน ฉันเกือบยิงนายแล้ว I almost wouldn't shot you โอเค ฉันดีใจ ผมดีใจที่คุณไม่ถามนะ ฉันด้วย ขอให้โชคดีนะ โอเค อ่ะ ไปต่อเลย ถนนอยู่นู่นแล้วเราไปตรงนู้นใช่ไหมครับ แค่นี้ก็ทำผมกลัวนะ ผมจะกรีดร้อง มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่กล้าไปทางไหนเลยอะ ตอนนี้ผมก็หันอยู่ หรือเราต้องตั้งเต็นท์นอนไหม <laughs> ไม่รอตอนเช้าเหรอ เสียงมันน่ากลัวผมลดเสียงมันนึง <laughs> ลดเสียงนิดนึง โอเคเกมกระตุกนิดหน่อยแปลว่าผีมาแน่เลยไม่ใช่ หรือเปล่า ไม่มีใครตามหลังนะโอเคนะ ขนลุกตลอดเวลาหันหลังครับ อะไรอะ ก้อนหินอีกแล้วโอเค ผมเกลียดเนินอะแบบเราไม่รู้ว่าอะไรจะอยู่ข้างหน้าตอนเนี้ยผมขอห่างจากจอมานึง <laughs> อ่า อะไรหิมะตกอ๋อ โอ้ย อย่าทำแบบนี้เลยติดลิขสิทธิ์จบไม่ใช่ มันเดินไกลไปไหมอ่ะ จะว่าไปเสียงเด็กร้องไห้อันนี้ผม อ๋อผมนึกถึงเรื่อง <laughs> โอ้ยมันเริ่มหนาวแล้วฉันควรตั้งเต็นท์ทางซ้ายมือนะ เออก็ควรทำตั้งนานแล้วแหละ ทางนี้เหรอ วางเต็นท์นะครับ นิ้วมือของฉัน น่าจะเย็นเฉียบเลยประมาณนั้น มันยากที่จะตั้งเต็นท์ มือแข็ง เข้าไปในเต็นท์เลย โอ้ มันหนาวนะแต่ ฉันก็หลับไปอย่างช้า เช้าได้ไหม ฉันได้ยินเสียงคนกรีดร้อง ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงจริงๆหรือว่าฉันคิดไปเอง ฉันต้องไปเช็ค เพื่อน้องชายของฉันเรียก F เพื่อใช้ flashlight นะ ตรงนั้นมีแสงไฟเดี๋ยวนะเรามาจากไหนนะตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมเดินตามทางไม่ได้เหรอ ผมต้องไปเหรอ เดินตามทางได้ไหมถ้าเดินตาม ผมว่าต้องไปล่ะ หัวใจผมจะวายผมกลับไปเล่นฟินได้ไหม <laughs> The Fear Time น่ากลัวน้อยกว่าเยอะเลย โอ้ my god ตรงนั้นเป็นบ้านเหรอ น่ากลัวจังเลย ตอนนี้ระแวงทุกอย่างแล้ว <laughs> เอ้ย อะไร ไม่ อย่า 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 มากระพงกระพริบ ปิ๊บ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 อะไร อันนี้อะไรอ่ะ นั่นเป็นกระเป๋า ของน้องชายฉัน เขาจะมาที่นี่ แปลก กระเป๋าไม่มีอะไรเลย ตกใจนึกว่าเงาอะไร บ้านใครอะ ทำไมมันสโลว์ เปิดประตู สวัสดีครับ ปิดได้ไหม น่ากลัวจัง อันนี้แหละ อะไรเนี่ย มีคนถ่ายรูปเต็นท์ของฉันแล้วก็รถ ผมรู้สึกกลัว มันมืดมากเลย โอ้ อะไรเนี่ย เลือดเหรอ มีที่ห้อยด้วยสงสัยเป็นทำเนื้อเหรอ มันดูไม่มีอะไร โอ้ย โอ้ my god ศพของคุณไม่ถูกเจออีกเลย ศพหรือร่างกาย เขาใส่เสื้อสีเทา เขาคือใครเอ่ย ผมลองกลับไปดูก่อน ผมอยากรู้ว่าเขาคือใครแบบ เป็นคนในร้านหรือเปล่าหรือใครอะหน้าตาไม่รู้ดูไม่ออก โอเค โอเคไป บึ้นบึ้น ผมขับบุกเข้าไปชนตุ้ม อ่ะ ก็คือเราเข้าไปในบ้าน แล้วน้องชายก็โดนเหมือนกันงั้นเหรอ โดนจับไปอะไร ผมไม่แน่ใจ แต่ก็น่ากลัวจริงอะ หายใจแทบไม่ออก เออถ้าเราชนมันจะมีรถขับมาใช่ไหมถ้าเราลองชนจะเป็นอะไรไหม เฮ้ยแต่ผมขอไปดูคนก่อนว่า เขาเป็นคนในร้านหรือเปล่าขอไปดูก่อน อ่านี่ ไฟฉาย เขาหน้าตาเหมือนใครอะผมจำหน้าตาเขาไม่ได้ เขาไม่หนวดไหมนะ มีรถอยู่สองคัน สามคัน แต่มีคนอยู่สองคน เข้าไปไม่ได้จริงเหรอ เอองั้นเดี๋ยวผมไปนี่แล้ว ขับรถชนกันดีกว่า ได้ไหม ถ้าสมมติว่าเราจอด เขาจะเบรกไหม มาเข้ามาเลยเอออุ้ย คุณตายจาก รถชน รถชนตาย โอเค ทำไมกระตุกเนี่ย โอเคหายแล้วโอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ วันนี้เกมนี้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ผมยังไม่รู้เลยว่าใครจัดการหรอเขาคือใครนะเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่านะ หรือเป็นคนที่อยู่ใน เป็นเจ้าของบ้านแต่แบบ ไม่รู้ครับเขาเป็นใครก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับจบคลิปนี้ด้วยแบบนี้เนี่ยแหละโอเค สวัสดีครับ